นานมาแล้วพระเจ้าทรงสร้างโลกและผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าอดัมอดัม,ดมเหงาอยู่คนเดียวเ,ยเหงาจังอะพระเจ้าเห็นว่าเขาควรจะมีคู่จึงสร้างเพื่อนใหม่ เป็นผู้หญิงสาวน่ารักเธอมีชื่อว่าเอวาทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขในสวนเอเดนจนกระทั่งวันหนึ่งคุณมีข้อความใหม่ค,มคำร้องของเป็นเพื่อนจากเซเนเกอร์เอวาได้เปิดรับเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่ ส่งบางสิ่งมาให้เอวาลองชิมผลไม้นี้ดูสิรับรองจะติดใจมันคืออะไรอ่ะผลไม้แสนอร่อยที่สวนเอเดนไงลนะ่ะจะดีหรอมันคือการขโมยนะตื่นเต้นดีอร่อยแถมกินแล้วฉลาดขึ้นด้วยนะก็น่าสนมันดูเหมือนไม่ถูกต้อง แต่เอวาก็แชร์ต่อไปให้กับอดัมผลไม้ที่พระเจ้าห้ามแตะต้องถูกส่งต่อไปคุณมีข้อความใหม่อดัมชอบใจในสิ่งนี้อืมอร่อยยังเลย กินเนกเกอร์ถูกใจในสิ่งดีเมื่อมนุษย์ทำบาปด้วยการไม่เชื่อฟังพระเจ้าบางอย่างในชีวิตของเราก็ขาดหายไปเมื่อมนุษย์ถูกแยกห่างออกจากพระเจ้า เรราก็ไมม่สมบูณ์เพราะความบาปขวางกั้นมนุษย์ไม่ให้ไปถึงพระเจ้าข่าวร้ายและความวุ่นวายถูกแชร์ไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วผลไม้ต้องห้ามถูกละเมิดอาดัมโดนรวบซัดทอดอีฟหลักฐานมัดดิดไม่หลุดคัดค้านความสงบสุขทุกรูปแบบลูกของอาดัมกับเอวาฆ่ากันตายคดีฆาตกรรมรายแรกของโลก น้ำท่วมโลกครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ตายเกลี้ยงมีเพียงบนเรือโนโอาเท่าน,นั้นที่รอดบาเบลตึกสูงเหยียดเมฆถล่มทั่วโลกปัดปวดเหตุคุยกันไม่รู้เรื่องข่าวร้ายแพร่กระจายไปทั่วโลกยาวนานหลายพันปีทำไงละทีนี้ <laughs> ช้าก่อน ชาวโลกทั้งหลายเรามีข่าวดีมาบอกและในคืนคืน,นั้นข่าวดีที่สุดของทุกคนก็มาถึงเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจึงลงมาบังเกิดเพื่อที่จะนำสันติสุขและความรอดมาอย่างโลกนี้ เราผู้ช่วยให้รอดบ,บังเกิดแล้วดีใจที่สุดได้อยู่ใกล้พระองค์เพราะรักพวกเราพระองค์จึงมาสราสสญารญเสริญพระเจ้าสุขสันบังเกิดพระเยซูที่รรกพระเจ้าทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ในรายย่างยาเล็กๆเพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นั่นคือการให้ชีวิตและสันติสุขเป็นของขวาญสำหรับทุกคนที่วางใจในพระเจ้า พระเยซูอยากเป็นเพื่อนกับคุณไม่ว่าเราเป็นคนชาติไหนหรือเคยเป็นใครมาก่อนก็ตามพระเยซูมาเพื่อช่วยเรา เพราะความรักของพระเจ้าพระองค์จึงลงมาบังเกิดเพื่อให้สันติสุขและชีวิตใหม่กับเราเรื่องราวดีๆจึงถูกแชร์ส่งต่อไปเป็นของขวัญสำหรับทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์